เต้นไม่ได้ทำไมถึงเต้นไม่ได้ <laughs> ที่เต็ม เคยฟังเรี่ยมเร้เรไรไหม ช่วยโยกเลยนะใครร้องได้ก็ช่วยร้องเลยนะ ไม่รู้จะพูดอะไร I love you เป็นบุญที่ทำให้มาพบเธอ ดลใจให้เราได้มาพบเจอเธอกับฉันจะมองยังไงเราก็ดูเข้ากัน จะมองกี่ทีก็มีในตาสุขสนฉันอยากฟัง ทำเอาประมาเลยทำเอาประสาทเลยสงสัยเหลือเกินว่าเธอนั้นเป็นใครแค่เดินไปเชียร์เธอแค่เดินไปตาเธอได้ทักสักคำก็พร้อมยอมตายมีอะไรจะบอก ก่อนมองดูดีเจออย่างนี้โดนใจ เรียมเร่เร่ไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ ให้กัน ได้รักสักวันยอมหมดมือ มันคงจะดีคงจะเป็นพระคุณ เพียงเธอกรุณายอมให้เบอร์ฉันมาก็สุขแล้วแค่เพียงนาทียังโดนขโมยหัวใจ จะทำยังไงเมื่อเธอเอาหัวใจไปหมดแล้ว ทำเอาประมาเลยทำเอาประสาทเลยสงสัยเหลือเกินว่าเธอนั้นเป็นใคร แค่เดินไปเชียร์เธอแค่เดินไปแตะเธอได้ทักสักคำก็พร้อมยอมตาย ก่อนมองดูดี เรียนเร่เร่ไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อพวกเธอแต่ส่งดอกไม้ ให้กัน ได้รักสักวันยอมหมดเลย สะโพกสะโพก ที่นั่งอยู่นี่ ร้องได้ไหม ก่อนนะ เจอ เรื่องเร เรไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ ให้กัน ได้รักสักวันยอมเลย ได้รักสักวันยอมหมดใจ คือว่า ก็ ก็พอดีเลิกต่อยมวยมานานแล้วนะ มันก็ไม่ฟิตเหมือนแต่ก่อน
หัวยุ่งเลยอะ หัวยุ่งเลย
มันสกปรกนะเหงื่อผม คือว่าพ่อแม่ก็ไม่ใช่ฝรั่งหรอก แต่จะบอก I love you ผมเล่นไปแล้วนะ เอาล่ะ
หัวยุ่งเลย เป็นไรวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ย
อะไรนะ เข้าใจของ ตอนนั้นเข้าใจของ